โอ้เมื่อคืนเราเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะจ๊ะ ไม่มีใครเลยเต็นท์เดียวจริงๆ เหมาจะเหมา แม่ครัวทำกับข้าวตอนเช้า
แต่ข้างบนยังไม่สุก
ไปแล้ว ทางขึ้นน้ำตกสลัดไดจ้า ปื๊ด โคลนโคลนโคลนเอาลุยโคลนสิพี่ คุยลุยเลยลุยเลย อ่ะไม่ถึงเลยจ้าขึ้นตลอดขาขึ้น โอ้ยไม่ถึงสักที เหนื่อยมาก ขอบอก หอบแดก
Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go?
ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรูหู
Should let it flow. I do.
ชีวิตไม่มีอะไรง่าย ยากอีกแล้ว ยากอีกแล้ว ตกยังไม่ถึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามน้ำตก เดินขึ้นไปอีก
I'm with you. I see you. I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you. I miss you.
ถึงแล้ว น้ำตกสลัดได น้ำตกไม่มีใครเลย ดีมากเลย
You better show. No time to be slow.
ขาขึ้น ขึ้นอย่างเดียวเลยจ้า
There's nothing to fear. Hey you,
ผานางดำอยู่ตรงนู้นเรากำลังจะไป
I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you.
ผานางดำนะจ๊ะ นางดำเป็นคนถ่ายด้วย